สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูหน้างานใหม่นะคะ เป็นขุดสระแล้วก็เป็นคลองอ้อมเลยนะคะ แล้วค่ะ นี่ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ขุดคลองนะคะ ขุดกองแล้วขุดคลองแล้วก็ขุดเป็นสระเลี้ยงปลา สั่งตรงจากเท่าแก่ทางเกาหลีนะคะ บาลุยลุยไปไหน เอามานี่มานี่มาสั่งอีสานเร็ว อีแม่จะพูดเฮ็ดหยังก่อ
พุดพุดเป็นสา
อ๋อ พูดเฮ็ดอีหยังแม่สิเลี้ยงหยัง
เออเลี้ยง แม่บ่ได้แม่บ่ได้เลี้ยงอีหยังเสียเสียวโตละเข้มาลง
โอ้จะเอาจระเข้มาลองโอ้ อีแม่สั่งตรงจากไสนี่จระเข้
ว่าท่านสั่ง
อ๋อ อีหลาสิเอาหยังก่ออีแม่ซื้อหยังให้บักลาก่อ
ให้ เอาตัวละเข้นั่นรถดับ
บักลาซื้อรถอีหยังก่อ
รถรถก็จับรถดับ
ฮะ
แล้วก็จับรถดับ
บ่ อ๋อ โอเค ดูหน้างานกันต่อค่ะ อันนี้เป็นลูกชายของทางเกาหลีนะคะ บาวลุย ใส่หมวกนะ เลิกงานห้าโมงก็จะพาอาจารย์อ๊อด ซอยจุนะคะ สิพาซอยจุย่ำแรงเป็นประจำ เอาท่อไปยังตา เอาท่อไปยังจ้า
ต่อใช่นี่ล่ะ
บ่ <laughs> ได้บ่ป่าหาป่า
ได้อยู่บ่หลาย
โอ้จ้า โอ้ไม่บอกห่วงบกให้ อันนี้ฝังท่อบ่ ก็จะทำการฝังท่อนะคะ เรื่องท่อบังไฟล้านแท้ ขณะนี้ เถ้าแก่ ก็ได้ทำการอัดจาระบีนะคะ ออกแล้วออกแล้ว อัดอึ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 ด
นะ นี่แหละ โอ้
หนู จะเข้ารถมาลูก เอาแกก็บอใส่หมวกเนี่ย ฮะ หมวกย่านนาดำบ่ โอ้พ่อตาลงมือขุดเองเลยเนาะ แตกบ่ ขาคนสบอเหรอ อาจารย์ออสเป็นคนขี้เล่นนะคะเอาสวัสดี สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปทาง
ทักทายทุกคนนะคะ
สวมขอให้สวม เออ เอาออกเลยผ่านเอาออก โคตรออกข้างแค่มันถือว่าแขน ฮะโคตรออกคือว่าป่วยมันไปท้องมันเนี่ย มันเขียนตัวเด้
ตอนนี้ก็ได้ทำการจะวางท่อแล้วนะคะ เสี่ยโบ๊ทก็ได้
เขาเข้ามาแล้ว
จัดการเองเลย
นี่แล้ว
ขาว จนมาเขียนได้ก็กับเมื่อก่อน
ทั้งวัน
ระวังนะเสียเอ้ย
มึงดู
เรียนหลายหลายอยู่
เอาบ่มุมมือตาคือเก่าเอาตาย โอ้เห็นบ่
มันไหวแถวใหญ่เนาะมันแถวน้อย
มันเป็นจะได้บ่ละมือนี่ <laughs> หาตามันเป็นจะได้ฟังบ่มือนี่
เออคอย คอยถูคอยนี่เหมือนมันได้ที่มันเราก็
ลองมา
คือบ่ลงรถเนาะจานอ่อนเนาะ
ตัวทั้งสองเลยเอาตา บังคับมันไปเลย
เอา
มือออกตามือมือออกเลย
เอาเนี่ยเอา
ตา
ตามือออกเลย
มันเขียวเออ
โอเคค่ะ
อ่ะ
นั่นแหละ โอ้มาทานมาทาน
แจ้งว่าน้ำอะไรเป็นยัง
โอเค
เอ เออเออ จัดเลยดิไม่ขึ้น ไม่หมดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป้งจะไปให้
เอาอีกเอาไปอีก
อึ๊บหมุนหมุน อึ๊บ ระวังนะ ไปไปเขาหัวมาเร็ว
นี่จอดกันหมดละจ้ะ
ไปทางมัน
ใกล้ละใกล้ละ อึบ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  อึบ
อ่ะ
เสร็จแล้ว
ตอนนี้
มาเลยลบลบลบ
ตัวน้อยตัวน้อย
หลบหน่อยนะครับ
จะฟังคำตีเขียวเนี่ย ได้ปะพอเดียวกันเล่นปะ ฮะ
จับสายตาแม่เสีย
เนี่ยเอา เอาต่อต่อเขาว่าอีกตาต่อเขา อ่านี่ดีเลย
อันนี้เท่า อันนี้ เถ้าแก่ทางเกาหลีจะบอกว่าตรงนี้จะเป็นคลองเลี้ยงปลานะคะ ตรงฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามนู่น จะทำเป็นสระ เอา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 มาศูนย์แท้บ่านี่เอาเอา เดี๋ยวบ้านว่ามือนี่มากวนกันอยู่นี่ ต้นไม้อันนี้ไม่เอาออกเหรอ อันนี้เก็บไว้นะคะต้นไม้ต้นนี้ ไม่เอาออก สาอยู่ข้างคุณบอก
นี่ขุดคว้างไปนี่อ้อมหน้านี่เราขุดสาหน่อยนึงอยู่ข้างเทิง
อ๋อ เออ อันนี้ขุดคลองอ้อมไปทางนู้นด้วยนะคะโอ้ อ้อมไปเลย วันแล้ววันแล้ว เดี๋ยวยังไงแฟงจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนดู ทุกๆวันเลย แผนกซอยจุอยู่ใส่นอแผนกซอยจุมาซอยเด้อ เป็นอย่างน้อซอยอย่างน้อ ซอยจุจ้ามื้อนี้เมนูซอยจุ ผู้กองจัดให้มื้อนี้ เขาเจ้ามีเลือดให้บ่
มีมี
เจ จุกับต้มวันนี้ ก้อยซีน มาเด้อจ้ามาเด้อมากินซีนน้ำกันสดดีบ่
สดอยู่
สดอยู่
บ่แม่นแต่ได้เที่ยวก่อนหมู่ตัวนี้ได้เฮ็ดแนวกินเลยวะ